ครับสวัสดีท่านผู้ชมพบกับผมไร้นาม วันนี้คุณอยู่กับ LL ไต่แรงนรกแตก โอ้มาสักที โอเค ได้กลางนี่แหละสิ่งที่เราชอบ
A few moments later.
ก็จัดว่ารอบนี้หาห้องไวอยู่
Soma is like the all inside.
ก็สาเหตุหลักที่ผมไม่ค่อยเล่นแรงเท่าไหร่ก็เพราะว่านี่แหละมันหาห้องช้าถ้าหาห้องช้าแล้วมาแพ้อีกมันก็ทำให้ผมร้อนขึ้นไปอีกมันจะทำให้ง่ายๆอ่ะมันเสียเวลากับการหาห้องไม่พอต้องมาเสียเวลาเล่นแล้วแบบ แพ้อีกมันก็เสียเวลาไปใหญ่หนึ่งเกมก็เลยผมไม่ค่อยอยากเล่นแรงเท่าไหร่แต่ว่า วันนี้รู้สึกว่าจะหาห้องเร็วเป็นพิเศษ ผมก็เริ่มจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยละ เราเจอกับอากาลิก็มาดูซิว่าเราจะชนะหรือเปล่า หมายถึงชนะเลนนะ ตีอย่างเดียวก็ได้ ตีอย่างเดียวไม่สน <laughs> มาสิ ตีสู้ ดูหมดแล้วก็ตีสู้ อ๋อนึกว่าจะวิ่งมา โอ้โธไอเราก็อุตส่าห์เดินเข้าหา
Everyone invited to
มึงเดินผ่านงี้เหรอเพื่อน
even enemies.
นี่ดูดเวลกันหน้าด้านๆงี้เหรอ เล่น Neeko ผมไม่ค่อยลาเซตยาก ตายซะ จะเอาให้ได้เลย มันจะเอาให้ได้เลย <laughs> เวล6แล้ว
Like hugs.
อาจารย์เอ๋ตัวเอง โดนหลอก ว้ายโดนหลอก
How can anybody miss? Oh, we must be angry now.
ยังไงหมี ไม่ถึง โอ้ มาน้ำหมดแล้ว เพื่อน
Neeko, I have a thing for birds.
มาน้ำหมดแล้ว
Bird people.
<laughs> โอ้ช่วยไม่ได้วะ
A few moments later.
What to do now? Find his breath? Ooh, have picnic!
ไม่ตาย เบิร์ดไม่ตาย <laughs> เบิร์ดไม่ตายไม่แรงพอ <laughs> โอ้โห
Do I smell as bad as I look? Yeah. It's fun to walk around in different skin. <laughs>
โอ้ เฮ้ย โอ้โหมาพลาด โอเคลูเชียนที่บัตคิวถอยให้ไวที่สุดให้ไวที่โลก คอมโบพลาดไปหน่อย ไม่น่าไปกดติเล่นเลย แต่หน้า ยังไงทีเดียว นั่นแหละสวยงาม
Neeko will not break your soul.
จะกลัวทำไมแค่ตัวเดียวเนี่ย หมีไม่น่ากลัว
Everything
หนีได้อยู่แล้ว
An ally has been slain. Rampage.
บวกกันอีกแล้วไอ้
You have been slain.
หมีมันกล้ากลัวเว้ย
An enemy has been slain.
Arrive.
แล้วก็ต้องไปช่วยมันทุกวันอีกแล้วเนี่ย
Enemy has been slain.
Life is getting too simple. Just swing forward around. Very bland, yeah.
โอ้ยขีดละ
All around. Yeah.
ตาย สวยงาม รีบเลยตีรีบสิ
Go do not get close.
Neeko is not
ได้
If Neeko can be everyone, how can Neeko be sure she's anyone?
ถอยออกมาเอาออกมาเออ
Where is Neeko? I saw Neeko by the river.
ตัดมัน
Everyone
โอ้โหโอ้โห แม่งเอาตัวนู้น มันไปเอาสนา รอดักมันจะมาทางนี้
Ally has been slain. You have slain an enemy.
ตายซะ จะหนีไปไหน
Can our spirits be friends too?
ดันกลาง
I am definitely not
สวยงาม โอเค
ใจตัวเองท่านผู้เจริญ
อุ้ย เฮ้ย เฮล เฮล ไปดักให้เพื่อนแต่แม่งบล็อกแม่งคิวมากันหน้าแม่งมาพอดีเลย ยังไงหมีสักตัวมึงต้องสักตัว โอเคยังไง ยิง กำลังดันให้สักเลนอยู่เนี่ย อยากดันก็จัดให้
Powerful, like Jungle Cat Nidalee.
โอ้ยคันลิ่งงั้นเลยเหรอ โอ้ยเจ็บ ไปเลยเฮียอุ้ยเกือบตายเต็ด แม่งเอ้ยยังไงหมีโดดใส่กระทุบใส่มอร์กาน่าเป็นทางที่เลือกที่สวยดีแล้วก็จริงไม่นาทีนี่ไงตัวล่อซื้อ เป็นทีมที่เข้าขากันได้ดีจริงๆไงแล้วเปลี่ยนกลาง แม่งโดนสับไปหา แม่งโดนสับหาครึ่งเลย เอาเลยกาเลน จะรู้ว่านายโซโล่มันได้เดดเคยืนให้เดดมาร์กเลยวะอุ้ย มันก็โหดเกิน นั่น ก็โหดเกิน โอเคได้ บอลลอนได้ไหม โอ้โหผ่านหน้าไปนิดเดียว บอลลอนได้ไหม เอ้าเฮ้ยตีเฮ้ย โอ้โหหมียังไม่มา หมีมาเร็วๆ ช้า เนี่ยเซตอยู่ล่างเนี่ยเอาว่าเนี้ย เฮ้ยคารีแม่งมา สวยกลับบ้านละ ลูเชียนเต็มไปหมดเลย โอ้โห โอ้ยเจ็บ แม่งเดินเข้าไปเธอดีด้วย แต่หน้ามีฮิวสักหน่อยไหมโอเค ถังยิง ก็ยังจะป้อมกันยังยิงกันอีก โอเคคันลิงไล่
Has destroyed a turret.
มีสัตว์ประหลาด สวยหลบได้ ไปละทำหน้าที่หลอยบ้าน หลอยบ้าน หลอยบ้าน ตีบ้านตีบ้าน จะบอกว่าชนะ อย่าบอกว่าชนะ เฮ้ย ชนะว่ะเป็นไปได้ไงวะ GG